สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะมาทำ ต้มเค็มปลาสวาย ใส่ขมิ้นนะคะ มีขมิ้น กระเทียม หอมแดง สับละเอียด พริก หัวต้นหอม เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยผงชูรส รสดี และก็เกลือ และก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสกับน้ำปลาแม่ทินผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ ผงขมิ้นแม่ทินเอาไปเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักนะคะ เรามาหมักปลาสวายกันนะคะ ใส่ผงขมิ้นที่เจียวไว้ก่อนนะคะ ลงค่ะ เครื่องปรุงลงเลยค่ะ หมักไว้ประมาณ 30 นาทีค่อยเอาไปต้มเค็มนะคะ แม่ทินลืมบอกไปว่าก่อนที่ จะมาหมักแม่ทินล้างเกลือน้ำเกลือก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นปลาสวายเขา จะคาวมากเลย ล้างน้ำเกลือแล้วก็แช่ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างความสะอาดเสร็จแล้วเราค่อยมาหมักนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้ น้ำมันหมูหอมเจียวนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ขมิ้นกับ กระเทียมลงเลยนะคะ จากนั้นแม่ทินก็ใส่ปลาลงเลยนะคะ แม่ทินจะสะดุ้งนะคะ เพราะว่าถ้าขนละกลัวเขาจะคาว เสร็จแล้วเราก็เรียงให้เรียบร้อยนะคะ รอให้เขาสุกก่อนแล้วค่อยใส่น้ำร้อนลงนะคะ แม่ทินก็จะใส่พริกลงเลยนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนที่แม่ทินต้มไว้นะคะ แม่ทินก็ลืมไปว่าแม่ทิน ใส่ น้ำตาลที่แม่ทินเคี่ยวไว้นะคะ ต้มเค็มปลาสวายก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มเค็ม ปลาสวายใส่ขมิ้นก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทานคู่กับผักลวกนะคะ ผักสดก็ได้แตงก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ